เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase ครับและในวันนี้นะฮะ ผมจะพามาดูpart 2 นะครับ ของ mod ที่ชื่อว่า Scape and Run Mods Parasite นะครับ ก็ใครที่พลาด part แรกนะครับ มันก็จะมีการ์ดขึ้นด้านบนตอนนี้เลยนะครับ ให้กลับไปย้อนดู part แรกนะครับ หรือว่าจะอยู่ใน description ด้านล่างนะครับ เป็นลิงก์แปะไปที่ part แรกของ mod นี้กันครับ และก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะครับยังไงก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ฝากออกไปกดไลค์คลิปนี้ให้ทีนะครับ เพราะมันช่วยให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นจริงๆนะครับ เวลาที่ผมตั้งใจทำคลิปออกมาเนี่ย บางครั้ง YouTube มันไม่แนะนำคลิปของผมนะครับ แต่ว่าพอมันมียอดไลค์เยอะแล้วเนี่ย YouTube มันก็จะเอาขึ้นไปไว้หน้าเพจ ให้น้องๆ แล้วก็คนอื่นๆ สามารถเห็นได้ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe นะแม่ก็ฝากกดเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะยังไงมันก็ฟรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ชอบช่องผมก็สามารถกด unsubscribe ไปได้ครับยังไงก็ขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ let's go ครับ เรามาต่อจากที่ทิ้งไว้รอบที่แล้วเลยแล้วกันนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะจะเติมระบบที่เรียกว่าระบบกำลังเสริมเข้ามานะครับ หรือว่า reinforcement mode นะฮะ ซึ่งระบบนี้นะครับจะทำให้เวลาที่เราฆ่า parasite ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนในเกมก็ตามนะครับมีโอกาสนะฮะที่พวกมันเนี่ยเวลาตายจะ summon สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า beacons ขึ้นมาครับ beacons นะครับหน้าตาเหมือนพืชนะครับที่แทงเป็นหนามขึ้นมานะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยปกติแล้วมันก็จะปิดอยู่นะฮะแต่หากว่ารอบตัวของมันนะครับมีศัตรูหรือว่ามีเป้าหมายที่มันสามารถกำจัดได้นะครับเจ้า beacons พวกนี้เนี่ยมันก็จะเปิดออกนะครับออกมาเป็น 4 แฉกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ summon สิ่งมีชีวิตออกมาครับซึ่งพวก beacons นะครับเวลาที่มันเกิดออกมาแล้วนะฮะใต้เท้าของมันนะครับก็จะ spawn สิ่งที่เรียกว่า infested block นะครับซึ่ง infested block เหล่านี้นะครับสามารถที่จะกระจายแล้วก็แพร่พันธุ์ออกไปได้นะครับมันก็จะค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ นั่นเอง โดย infested block เหล่านี้นะครับเวลาที่เราเหยียบมันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำ damage กับเรานะครับอีกทั้งมันยังมีโอกาสนะฮะที่จะ spawn พวก monster ที่เป็นพวก parasite เนี่ยแบบสุ่มด้วย โดยใน beacon stage แรกนะครับพวกมันเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะ summon อะไรได้เยอะนะครับ มันสามารถที่จะ spawn พวก raptor ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวก infested animal นะครับ อย่างเช่นพวกวัวหรือว่าแกะนั่นเอง แต่หากว่าทิ้งพวก beacons ไว้ในระดับหนึ่งนะครับ พวกมันเนี่ยก็จะค่อยๆวิวัฒนาการนะครับ กลายเป็น stage 2นะครับ ซึ่ง beacon stage 2นะครับ ก็จะตัวสูงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะ โดย beacon stage 2เนี่ยก็จะเริ่มมีสปอร์นะครับอยู่ด้านบนของมันนะฮะ หน้าตาคล้ายๆกับเพชรสีเขียว ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ summon ได้จาก beacon stage 2นะครับก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่ beacon stage แรก summon ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเติมสิ่งมีชีวิตพิเศษเข้ามาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น Infected Human นะครับ ซึ่ง Infected Human ที่ Beacon Stage 2 Summon ได้นะฮะ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันกับ skin ของสตีฟนะครับ เพียงแค่ว่าเหมือนกับติดเชื้อไวรัส หรือว่าเป็นซอมบี้สตีฟนั่นเองนะครับ ซึ่งเลือดเนี่ยมีแค่ 15 นะครับ แต่ว่ามีความเร็วสูงกว่าพวก Infected Villager นะครับ อีกทั้งนะครับ พวกมันเนี่ยยังสามารถที่จะ Summon Flying Carrier ได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันไว้นิดนึงนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ monster พิเศษที่มัน spawn ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ Infected Big Spider นะครับ หรือว่าแมงมุมยักษ์นั่นเอง ซึ่งแมงมุมยักษ์เหล่านี้นะครับ ถึงแม้มันจะตัวใหญ่มากนะฮะ แต่มีเลือดแค่ 16 นะครับ แต่ว่าอย่าดูถูกมันเชียวนะครับ เพราะพวกมันเนี่ยเร็วมากๆ แล้วก็โจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับ อีกทั้งมันยังมี skill พิเศษนะครับในการ spawn cobweb นะครับ หรือว่าใยแมงมุมเนี่ยมาดักจับเราได้ด้วยนะฮะ แต่ใยแมงมุมพวกนี้นะครับสามารถทำลายได้ด้วยการต่อยเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นครับ และถ้าหากว่าเรายังไม่กำจัดมันอีกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะกลายร่างเป็น Beacon Stage 3นะครับ ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้นานพอ ซึ่ง stage 3นะครับจะเป็น stage สุดท้ายมีขนาดสูงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วสปอร์ด้านบนเนี่ยตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วนะครับ จะกลายเป็นเหมือนเพชรยักษ์สีเขียวด้านบนเลย ซึ่งใน stage 3นะครับเบคอนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะ summon ทุกๆ สิ่งมีชีวิตที่ stage 1 และ 2 summon ได้นะครับ และมันจะเพิ่มพวก Primitive Infected มาด้วยนะครับ ก็คืออย่างที่ผมได้รีวิวไปในรอบที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ Long Arm Summoner Rigger Manducator Yellow Eye หรือแม้แต่ Bolster มันสามารถที่จะ summon ได้หมดเลย และอีกทั้งนะครับ มันยังมีโอกาสที่จะ summon สิ่งมีชีวิต 4 ชนิดพิเศษนะครับ ที่สามารถพบเจอได้ใน Beacon Stage 3 เท่านั้นนะครับเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Kyphosis นะครับ Kyphosis นะครับจะหน้าตาคล้ายๆตะขาบนะครับที่ผุดขึ้นมาจากดินนะครับ ซึ่งไอ้เจ้านี่นะฮะ immobile นะครับ หมายความว่ามันไม่สามารถที่จะขยับได้ แต่ความอันตรายของมันก็ยังมากอยู่ดีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันมากพอนะครับ ถึงแม้มันจะโจมตีช้าเนี่ย การโจมตีของมันจะพับตัวลงมานะครับ แล้วก็ฟาดเรานะครับ ซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยจะยิงเรานะครับไปไกลมากๆนะก็คือถีบเราออกไปไกลโคตรๆนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับ fall damage ได้นะครับ และสิ่งมีชีวิตตัวต่อมานะครับก็คือเจ้า Sentry นะครับ Sentry นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะ immobile คล้ายๆกันกับเจ้า Kyphosis นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะสามารถที่จะยิงระยะไกลได้นะครับ ซึ่งกระสุนที่มันยิงออกมานะครับจะทำให้เราติดพิษนะฮะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของมันนะครับ เพราะว่ากระสุนของมันเนี่ยหากโดนติดกัน 2 นัดนะครับ แม้เราใส่ชุด diamond อยู่เนี่ยชุด diamond เราจะแตกได้เลย ความสามารถที่อันตรายของกระสุนของมันนะครับก็คือความสามารถในการกัดกร่อนชุดเกราะของเรานั่นเองนะฮะ และตัวต่อมานะครับก็คือ Warden นะครับ Warden เนี่ยน่ากลัวโคตรๆนะครับ เพราะว่ามันขยับได้ นะครับแล้วก็วิ่งเร็วซะด้วยนะฮะอย่าคิดว่าจะวิ่งหนีมันพ้นเลยนะครับเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะกระโดดตามเราได้แล้วนะครับมันยังโจมตีรุนแรงอีกด้วยนะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้เร็วโคตรๆด้วยครับและสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า Vigilante นะครับ Vigilante นะครับสามารถที่จะขยับได้ก็จริง แต่ว่าไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ damage ก็ไม่ได้สูงนะครับอีกทั้งนะมันยังสามารถที่จะยิงสปอร์ได้ด้วยนะครับแต่ว่าสปอร์ที่มันยิงออกมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เราติดพิษหรือว่าทำลายเกราะของเรานะครับก็แค่ทำ damage ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะ Beacon stage 3นะครับก็ต้องระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราฆ่าเบคอนได้นะครับพวกมันเนี่ยจะ spawn สิ่งที่เรียกว่า residue นะครับซึ่ง residue พวกนี้นะฮะจะหน้าตาคล้ายๆกับพรมนะครับที่ทำด้วยมอสนะครับซึ่งพรมพวกนี้จะค่อยๆกระจายนะครับไปที่ infested block นะครับที่พวกเบคอนเนี่ยมันได้ spawn ไว้ในตอนแรกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนพวกบล็อกเหล่านี้นะครับให้กลับกลายเป็น dirt นะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บกวาดที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าพวก residue พวกนี้นะครับสามารถที่จะ summon เบคอนกลับมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ mod นี้เนี่ยยังมีบอส 2 ตัวพิเศษนะครับซึ่งสามารถเกิดได้แค่เฉพาะกรณีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือมีโอกาส 10% นะครับหลังจากที่เราฆ่าเบคอน stage 3แล้วเนี่ยที่มันจะ summon 1ใน 2 บอสนี้นะครับซึ่งก็จะ summon แบบสุ่มนะครับเรามาดูที่บอสตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเจ้า Ancient Overlord นะครับเป็นบอสที่ตัวใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็เลือดเยอะด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ใน working in progress นะครับก็คือผู้พัฒนา mod เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่แอนิเมชันหรือว่าท่าไม้ตายหรือว่าการขยับ AI อะไรของมันให้มากนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นก้อนเนื้อที่เดินไปเดินมาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็โจมตีเราได้นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยรุนแรงพอสมควรอีกอย่างหนึ่งเนี่ย hitbox ของมันนะครับค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะโจมตีมันในระยะใกล้เนี่ยมันมักจะถึงตัวเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากแนะนำให้ใช้ธนูแทนมากกว่านะครับแต่ว่า monster ตัวต่อไปเนี่ยคงต้องใช้ธนูแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็คือ Ancient Dreadnought นะครับเป็นบอสอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้า Ancient Dreadnought ตัวนี้นะครับสามารถที่จะบินได้นะครับมันหน้าตาคล้ายๆกันกับ Kraken นะครับเป็นปลาหมึกยักษ์ที่จะลอยไปลอยมาได้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกจากจะเลือดเยอะแล้วนะครับมันยังสามารถที่จะยิงสปอร์ออกมาได้นะครับซึ่งสปอร์ที่มันยิงใส่เรานะครับหรือใส่สิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆนะครับจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดนสปอร์ของมันเนี่ยติด Wither และไม่เพียงเท่านั้นนะครับมันยังสามารถที่จะ drop bomb ได้นะครับซึ่งระเบิดหรือว่า nuke ที่มัน drop เนี่ยจะระเบิดออกนะครับแล้วก็ทำ damage กับสิ่งมีชีวิตรอบๆนอกจากนั้นเนี่ยมันยังทิ้ง Raptor เอาไว้ในระเบิดด้วยนะครับแล้ว mod ที่ยากขนาดนี้นะฮะเราจะต่อกรกับมันได้ยังไงนะครับโชคดีนะฮะที่ mod นี้เนี่ยเติมอาวุธเข้ามา2ชนิดนะครับนั่นก็คือ Living Scythe นะครับแล้วก็ Living Great Bow นะฮะเคียวแล้วก็ธนูยักษ์นั่นเองโดยเคียวและธนูเหล่านี้นะครับสามารถ craft ได้ด้วยสิ่งของที่ drop จากพวก Parasite แบบธรรมดานะครับ Parasite Boss แล้วก็พวก Primitive ต่างๆนะครับแต่จะเห็นได้ว่านะครับเจ้าอาวุธ2อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรในการต่อสู้ได้มากขนาดนั้นนะครับเพราะมันก็ไม่ได้มีเกราะพิเศษ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย mod นี้นะครับผมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะเติมเต็มความยากให้กับ Minecraft มากกว่า และถ้าเกิดว่าน้องๆพร้อมเนี่ยก็โหลดไปเล่นได้เลยครับ และนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดของ mod นี้นะครับที่ผมมีเวลารีวิวให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตนะครับผมก็จะมารีวิวให้ฟังอีกแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่า mod Alex Mobs นะครับได้ทำการอัปเดตแล้วนะ เพราะงั้นผมก็จะรีบทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะเพราะว่าเห็นว่าน้องๆก็ขอกันมาเยอะมากๆนะครับ งั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วคนที่กด subscribe แล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสักคลิปเลยที่ผมทำนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า peace out.